สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ สวัสดียามเช้าอรุณสวัสดิ์นะครับผมเนาะนะครับ อ่ะเจอกันอีกแล้วกับฮานอยวันนี้นะครับ วัน พุธนะครับนี่ วันพุธ 17 นะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ 17 กันยายนนะครับ68 นะครับ อ่ะสรุปผลนิดนึงนะมาเช็คสรุปผลก่อนเนาะนะครับ คำแรกทักทายด้วยนะครับผมเนาะนะครับสรุปผลฮานอยวันนี้มัดรวมนะครับผม นอยกิจนะครับ พิเศษ ปกติแล้วก็ VIP เนาะ นะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งเสียงร่มนะครับผมนะครับ เมื่อวานดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับ รัฐบาลไทยเนาะนะครับ แล้วค่อยทักทายกันแล้วค่อยพูดคุยกันนะครับนอยกิจนะครับ56240เนาะ240นะครับ67129 671นะ29แล้วก็ปกติ705นะครับ70536แล้วก็นะครับ30114เนาะ301นะครับ14อ่ะอันนี้คือสรุปผลเมื่อวานนะครับฮานอยนะครับ บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับฮานอยประจำวันพุธที่ 17 นะครับ กันยายน 68 นะเสียงเจ้าๆมาแล้วตอนเช้าๆกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะนะครับอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ นะครับตามกันต่อสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นนะครับสำหรับวันนี้นะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันละกันเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดในสมาชิกสำหรับสูตรแนวทางแนวทางไหนเดินดีเดินต่อเนาะแนวทางไหนเดินไม่ดีเนี่ยปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางก็ขอบคุณที่สมาชิกไว้ด้วยกันละกันที่ยังติดตามและยังส่งกำลังใจมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็วันนี้ผมมีแนวทางเลขธูปกุมารไข่ด้วยนะสมาชิกนะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับจันทร์อังคารพูดเลยนะครับสำหรับในทางเลขธูปตะไคร่นะครับช่วงนี้ถือว่ามีพลังในสมาชิกตะไคร่เนี่ย พูดมาแล้วขนลุกนะครับผมในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเมื่อวานที่ผ่านมานี่มาสามไม่นั่งเลยนะรัฐบาลไทยเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับสำหรับในทางเลขธูปกุมารไข่เมื่อวานเนาะนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับมาสามไม่นั่งเลยเมื่อวานนี้ธูปแยกจากกันด้วยนะครับ นะครับ964นะเมื่อวานเนาะเลขธูปรัฐบาลไทยเมื่อวานเนี่ยประกาศผล6463ไม่นั่งเลยในมาชิกด้วยเลยนะครับ 646 ชุดนี้เลยสำหรับในทางเลขธูปตะไคร่เมื่อวานนะครับแล้วก็ 4664 เนาะชุดนี้นะครับผม นะครับอันนี้คือรัฐบาลไทยเมื่อวานนะครับสลับในทางฮานอยวันก่อนก็ 86 และก็ 28 สลับในทางเลขธูปตะไคร่เนี่ยโอ้โหมีพลังมากเลยสลับในทางธูปตะไคร่เนาะนะครับขนลุกเลยนะสมาชิกนะครับวันนี้ก็จุดคือเก่านะครับสลับในทางเลขธูปตะไคร่เนาะถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมนะไปขอพรตะไคร่เพื่อตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงนะช่วงนี้ตะไคร่มีพลังนะครับทั้งลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็วันนี้ผมมีลาวพัฒนาด้วยนะสมาชิกนะครับลาวพัฒนาเนี่ย นะครับก็ยังถือว่าเดินดีนะครับยิ่งสายด่วนนี่นะครับ6รอบแล้วนะครับสำหรับในทางสายด่วนนะในจับคู่2ที่นั่งนั่นแหละนะครับก็ชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับสำหรับในทาง ลาวพัฒนาเนี่ยสมาชิกนะครับเนาะแล้วก็จะมีไลฟ์ทักทายสมาชิกนะ18 นาฬิกานะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทาง ฮานอยเมื่อวานในสมาชิกนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเมื่อวานก็มา 58 เน้นๆนะครับก็ตามต่อในเดือนตุลานะครับนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเนาะนะครับมาดูเมื่อวานเลยนะสมาชิกสำหรับ แนวทาง ฮานอยมัดรวมผมเมื่อวานผมเด่น4กับ6 6กับ4นะครับวันที่16กันยา68เนาะเทียบเคียง4นอยนะมีนอยกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผมเนาะนะครับ กาชาดเมื่อวานเนี่ย32942นะครับกาชาดเมื่อวาน32942 4ลงอยู่ในมาชิกไปไม่ถึง42เนาะกาชาดเนาะผมไปถึงแค่41นะครับผมนะครับนะครับกาชาดไม่ลงเมื่อวานและนอยกิจอ่ะนะครับ562 40 562 40นอยกิจมาชุดนี้เลยนะครับสำหรับเฉพาะกิจเนาะ นี่นะครับ เฉพาะกิจเนี่ยมา40ชุดนี้ นะครับเมื่อวานนะนับไปโผล่นอยกิจตัวนี้เลยนะครับเมื่อวาน รัฐบาลไทยก็มาในตัวนี้นะครับ58นะ562 562มีไหมอ้าว62อีกนะครับ62อีกนะครับผม562มีไหมนะครับอันนี้563โอ้โหแต้มเดียวเนาะ นี่นะ มาชุดนี้อีกนะครับสำหรับเฉพาะกิจเด้งๆเลยเมื่อวาน นะครับผม นะครับ พิเศษอ่ะนะครับพิเศษนี่67129นะครับ67129 6ไปอยู่สลักร้อยเลยเนาะนะครับแล้วก็29อันนี้ผมให้62เนาะนะไม่ลงนะครับ แล้วก็ปกตินะ ปกตินี่นะครับ70536นะครับ70536มาชุดนี้นะครับมากลับตัวเนาะ นะครับมากลับตัวชุดนี้ เดินดีอยู่เมื่อวานนะครับทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยเนาะ นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ด้วยนะสมาชิกนะครับ705 705ไม่ลงเนาะนะครับ บ้านเขียว BT 827นะครับแล้วก็ VIP นะครับ30114 30114 VIP ลงอีกนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ1441ส่วนนี้ นะครับเมื่อวานนี้เดินดีนะครับสำหรับ ฮานอยมัดรวมนะครับ เอานะครับเบิ้ลเมื่อวานไม่ลงสลับแนวทางเบิ้ลนะครับสรุปนะครับเมื่อวานนะครับสรุปเมื่อวานเนาะนะครับ นอยกิจนี่เด้งเลยนะครับนอยกิจทั้ง62ทั้ง40นะเฉพาะกิจนี่นะครับแล้วก็พิเศษเข้ามาในตัวเด่น6เนาะแล้วก็ปกตินะครับ36ปกติ36ชุดนี้แล้วก็VIP 1441นะกลับตัวคือกันนะครับผมอ่ะก็ทำเต็มที่และสลับเมื่อวานนะครับผมในทางถือว่าเดินดีอยู่นะครับอ่ะวันนี้ตามกันต่อในมาชิกสลับในทางฮานอยผมเนาะนะครับวันนี้ก็คัดคือเก่านั่นแหละนะครับสำหรับสูตรแนวทางเป็นสูตรเป็นแนวทางนะจะชอบแคปไว้จดไว้แนวทางมีเข้ามีหลุดแต่ผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับตามกันต่อนะสมาชิกขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะครับผม ฮานอย วัน นี้เนาะวันที่17นะ 17/9/68 เนาะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันละกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับ นะปิดการแสดงก่อนนะครับผม เดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรแนวทางเนาะ นะครับมาดูในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผม มาดูในตัวเด่นนะ เด่นนะครับผมเด่นนี่นะสำหรับวันนี้นะครับ เด่น3กับ5นะครับสำหรับในตัวเด่นบางทีเข้ามาเป็นคู่นะฮะจับคู่ก็3 5 5 3เนาะ นะครับ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายแล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเนาะ นะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวเด่น3นะ31นะ32 34นะครับเด่น3แล้วก็เด่น5นะครับ56 57นะ58นะเด่น5นะครับเบิ้ลนะ33 55สำหรับ แนวทางเบิ้ลนะครับผม นะคิดเป็นการแสดงก่อนใจร่มๆในมาชิกนะครับ ช่วงนี้อากาศสดชื่นนะครับผมอ่ะนะครับ3553นะบางทีเข้ามาเป็นคู่วิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายนะมาชิก31 32 34นะครับเด่น3นะครับเด่น3ผมเน้นนะครับ34 43นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับแล้วก็เด่น5นะครับ56 57แล้วก็58นะเด่น5นะครับผมเน้น57 75นะครับช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะ6กับ9ในมาชิกนะครับเบิ้ลนะ33 55สำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับเมื่อวานเบิ้ลไม่ลงในมาชิกนะครับผมอ่ะแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผม 3นะครับ3ตัวเด่น3ตัวนะครับ2 3 4นะครับแล้วก็6 5 7นะแล้วก็7 5 8นะเมื่อวานนี้รัฐบาลไทยนี่6 หาม 4รัฐบาลไทยเมื่อวานนะครับเบิ้ลๆหามช่วงนี้ต้องระวังในมาชิกนะครับ นะครับหรือจะเรียงนะครับผมเนาะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยนะครับประจำวัน พุธ17นะครับกันยายน68เนาะ3553นะบางทีก็มาเป็นคู่วิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นเนาะนะครับ31 32 34 56 57แล้วก็58ผมเน้น34กับ57นะครับสลับในตัวเด่นแต่บางทีก็ต้องระวังในตัวรองนะมาสินะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ แคปเลยสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับเบิ้ลก็33 55สลับในทางเบิ้ลนะเบิ้ลวันพุธวันนี้อ่ะนะครับผมระวังสายกระดกหัวด้วยถ้ามีกำลังแล้วก็3ตัวเด่นก็มี2 3 4 6 5 7แล้วก็7 5 8นะครับสลับในชุด3นั่ง เฉียดไปเฉียดมาช่วงนี้อ่ะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับฮิมาชิทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับในทางฮานอยผมวันนี้เนาะขอให้สูตรเดินดีขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งนะครับผมก็คัดแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะชื่นชอบในทางธูปมงคลกุมารไข่นะอย่าลืม ไปติดตามรับชมไปขอพรตาไข่เพื่อตาไข่หนุนโชคหนุนดวงช่วงนี้ตาไข่มีพลังทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็พัฒนานะครับผมแล้วก็วันนี้มีลาพนาด้วยนะฮิมาชิกนะครับเนาะนะครับแนวทางก็ยังถือว่าเดินดีนะครับแล้วก็จะมีไลฟ์ทักทายนะฮิมาชิกนะ18 นาฬิกาเนาะนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากฮิมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากฮิมาชิกที่มาติดตามใหม่แล้วก็ขอบคุณฮิมาชิกที่สนับสนุนทางช่องเนาะนะสมัครสมาชิกนั่นแหละนะครับ นะก็ขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนสำหรับในทางผมเนาะนะครับอ่ะนะครับสำหรับสมาชิกที่ไม่เข้าใจนะครับก็สามารถนะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบอ่านทุกคอมเมนต์นะมาเช็คช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไว้เจอกับผมคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ